แนวทางการพัฒนาบุคลากรในการท่องเที่ยวในวันนี้นะครับในช่วงต้นนะครับผมขออนุญาตนำเรียนถึงที่มานะครับและวัตถุประสงค์ ของการจัดทำร่างแนวทางการพัฒนาบุคลากรในการท่องเที่ยวนะครับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับก็ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมหลักนะครับที่สร้างรายได้ให้กับประเทศนะครับเป็นจำนวนมากนะครับโดยประกอบสำคัญหนึ่งนะครับในการขับเคลื่อนนะครับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็คือบุคลากรในการท่องเที่ยวนะครับ เนื่องจากเป็นบุคคลที่ได้พบปะนะครับได้ อำนวยความสะดวกให้กับผู้นักท่องเที่ยวเนี่ยโดยตรงนะครับแต่ก็หลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับที่ผ่านมานะครับ ได้คลี่คลายลงเนี่ยนะครับการท่องเที่ยวเนี่ยก็มีการ ปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับ ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยมีความคาดหวังนะครับต่อคุณภาพของการบริการในการท่องเที่ยวเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยก็มีการปรับตัวอย่างรวดเร็วแล้วก็มีการแข่งขันที่สูงขึ้นนะครับ ส่งผลให้เกิดการปัญหาขาดแคลนบุคลากรที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ได้มาตรฐานอย่างมากด้วยนะครับโดยเฉพาะในธุรกิจโรงแรมนะครับธุรกิจสปาธุรกิจขนส่งแล้วก็ธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์นะครับ ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะครับกระทบต่อการบริการนะครับและการรักษามาตรฐานการท่องเที่ยวของประเทศอย่างเป็นรูปธรรมนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับทางกองพัฒนามาตรฐานบุคลากรและการท่องเที่ยวกรมการท่องเที่ยวเนี่ยจึงได้มีแนวคิดที่จะทำ แนวทางการพัฒนาบุคลากรการท่องเที่ยวขึ้นนะครับ โดยมุ่งเน้นการศึกษาวิเคราะห์นะครับข้อมูลการขาดแคลนทั้งสี่สาขาดังกล่าวนะครับและนำมาจัดทำเป็นสมณะที่บุคลากรการท่องเที่ยวในแต่ละสาขาตำแหน่งงานเนี่ยนะครับ พึงมีในการปฏิบัติงานนะครับแล้วก็จัดทำเป็นแนวทางการพัฒนาบุคลากรในการท่องเที่ยวต่อไปนะครับให้มีองค์ความรู้นะครับมีความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยวสามารถปรับเปลี่ยนแนวคิดวิธีการนะครับในการให้บริการท่องเที่ยวได้อย่างมีความเหมาะสมนะครับสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็แนวโน้มการท่องเที่ยวในอนาคตนะครับตลอดจนในเรื่องของความต้องการของบุคลากรในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของประเทศด้วยนะครับวันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านบุญเสริมพันแก้วนะครับท่านรองอธิบดีกรมการท่องเที่ยวกรุณาให้เกียรตินะครับกล่าวเปิดการประชุมนะครับขอเรียนเชิญครับ